สวัสดีครับพบกับช่องไทบ้านลั่นทุ่งอีสานใต้นะครับ วันนี้ก็ผ่านมาเจอพอดีครับ ทีมงานรถเกี่ยวครับ อำนวยการช่างครับ ทีมงานรถจากสุรินทร์นี่แหละครับ ก็เกี่ยวอยู่แถวสังแกครับ ตำบลตั้งใจครับ รอบเครื่องเบามากเลยครับเสียงเงียบครับ ก็เป็นรถคันแรกที่ผมเล่นนะครับสมัยก่อนครับ หลังจากหยุดไปครับ รถเลดทั้งคันครับ เลดด้านครับ เรียบๆครับต้วยครับอำนวย รถคล่องครับ เรียบด้านเรียบๆครับดูสะอาดดีครับ เป็นเครื่อง JO 8C เทอร์โบครับ เสียงเครื่องนิ่มมากเลยครับ ไปแล้วครับ งานนี้ทุ่งใหญ่นาใหญ่ครับ หญ้าเยอะครับ ข้าวก็ไม่ได้หนามากครับบางข้าวบางๆครับ ครับเดี๋ยวเดินไปไถใกล้ๆนะครับรถไปฝั่งโน้นครับ พอดีทางมันเดินยากครับ อำนวยการช่างครับ เป็นตัวเดิน12ครับเครื่อง JO 8C ครับ ทีมงานปอรุ่งเรืองเกียงไกรครับ โอ้ขออภัยครับ ปอรุ่งเกียงไกรครับ ตัวเดิน12ครับปั๊มแฟดครับคันนี้ เป็นปั๊มแฟดครับ เครื่อง JO84 เทอร์โบครับ เสียงเครื่องนิ่มมากเลยครับคันนี้ นานๆทีมาเจออำนวยครับ ไม่ค่อยเจอครับโซนทางนี้ รถวิ่งดีครับ มาชมกันต่อครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับขออภัยด้วยครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เกี่ยวตอน บ่ายโมงครับ นี่ก็เกี่ยวอยู่ พื้นที่บ้านสังแกครับตำบลตั้งใจครับ เอกลักษณ์ครับอำนวยการช่างอุ้มจะเป็นอุ้มเลี่ยมครับ อีกหนึ่งของดีโซนบางเลนครับ คันนี้ไม่แน่ใจว่าปีอะไรครับ แต่ท่อข้างเป็นท่อน้ำพุแล้วครับ โอ้ เจอเข้าตั้งวิ่งเลยครับ ข้าวก็ค่อนข้างบางด้วยครับส่วนทางนี้ หญ้าเยอะครับ อำนวยการช่างจะเป็นมอเตอร์ปั่นหน้าครับ ใช้มอเตอร์ครับ ปั๊ม ถ้าจะไม่ผิดก็น่าจะเป็นปั๊ม20อะครับ ปั๊ม18หรือ20เนี่ยแหละครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ตอนรถผมเองใช้ปั๊ม20ครับ งานจะเหมือนกันนะครับ ปั่นหน้าปล่อยข้าวครับ เนี่ยครับมอเตอร์ครับ รถเลดทั้งคันครับ เป็นเลดด้านครับสวยดีครับ เรียบๆครับ โอเคครับ ไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ